แท็กซี่กะดึก เรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดนั้น ไม่ได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณเบิร์ตโดยตรง แต่เกิดกับเพื่อนของคุณเบิร์ตที่ชื่อว่าคุณเอ็ม ซึ่งเป็นผู้หญิง คุณเอ็มมีแฟนชื่อว่าคุณบีซึ่งเป็นผู้ชาย บ้านของคุณเอ็มและบีนั้นอยู่แถวปิ่นเกล้า ส่วนบ้านของพ่อแม่ของคุณบีอยู่สาทร ปกติแล้วทั้งสองคนก็จะไปกลับระหว่างสาทรและปิ่นเกล้าอยู่บ่อยๆ โดยอาศัยการนั่งแท็กซี่ และนี่ก็คือจุดเริ่มเรื่องของทั้งหมด คืนหนึ่ง เวลาประมาณตีสอง ทั้งคู่กำลังจะเดินทางจากสาทรกลับไปปิ่นเกล้า โดยทั้งคู่เดินออกมารอรถแท็กซี่ อยู่ประมาณ 10-20 นาที แล้วก็มีแท็กซี่คันหนึ่งวิ่งผ่านมา คุณเอ็มจึงโบกให้จอดรับ สภาพภายนอกของรถดูดีสะอาด เป็นปกติทั่วไป พอแท็กซี่จอด ทั้งสองคนก็ขึ้นไปนั่งที่เบาะด้านหลังด้วยกันทั้งคู่ และก็บอกจุดหมายปลายทาง แล้วก็เริ่มออกรถ พอรถเริ่มขึ้นสะพานสาทร มุ่งหน้าเข้าสู่วงเวียนใหญ่ ต่างคนก็ต่างเงียบ เนื่องจากง่วงด้วยกันทั้งคู่ แถมเป็นเวลาดึกมากแล้วด้วย พอช่วงที่รถแท็กซี่ลงจากสะพานสาทร ก็เริ่มจะได้กลิ่นเหม็น กลิ่นนั้นค่อยๆเหม็นขึ้น เหม็นขึ้น จนผิดสังเกต คุณบีและคุณเอ็มเริ่มจะมองหน้ากันด้วยความสงสัย ตัวของคุณบีรู้ว่ากลิ่นแบบนี้มันคือกลิ่นอะไร เพราะว่าเคยเข้าร่วมเป็นเจ้าหน้าที่อาสาในมูลนิธิแห่งหนึ่ง มันคือกลิ่นของศพ คุณเอ็มเริ่มกลัวและกังวล เพราะตอนนั้นคุณเอ็มกำลังท้องอยู่ด้วย คุณบีเลยกอดคุณเอ็มเอาไว้ พอรถขับเข้าวงเวียนใหญ่ กลิ่นนั้นก็แรงขึ้น แรงจนคุณเอ็มเกือบจะทนไม่ไหว อยากจะอาเจียนออกมา ทั้งๆที่ไม่ค่อยแพ้ท้อง ถึงกับต้องหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาปิดจมูกกัน คุณบีก็เลยถามคนขับรถ ว่าพี่ครับ พี่ได้กลิ่นอะไรไหมครับ คนขับนั้นไม่ตอบ นิ่งเงียบและขับรถเพียงอย่างเดียว คุณบีก็เลยเงียบต่อไป รถแท็กซี่นั้นเคลื่อนไปทางสี่แยกบ้านแขก เลี้ยวเข้าถนนเจริญพาส เพื่อมุ่งหน้าออกปิ่นเกล้า จู่ๆ ทั้งคู่นั้นก็ได้ยินเสียงนอกรถ ดังเหมือนกับว่ามีอะไรสักอย่าง มากระแทกตัวรถเสียงดังพรึบๆ เสียงที่ว่านั้นกำลังกระแทกประตูหลัง ที่คนทั้งสองกำลังนั่งอยู่ คุณบีและคุณเอ็มต่างมองไปด้วยความสงสัย ก็เลยถามคนขับรถอีกครั้งว่า พี่ครับ เสียงอะไรดังเหมือนกับมีอะไรฟาดรถอยู่เลย พี่คนขับรถแท็กซี่ก็ไม่ตอบเหมือนเดิม รถนั้นมุ่งหน้าไปถึงแยกโพสามต้น คุณเอ็มก็เลยบอกกับคุณบีว่า ลงเถอะ ไม่ไหวแล้วจะเป็นลม คุณบีกล่าว หลังจากนั้นคุณเอ็มก็กระซิบข้างหูคุณบีว่า อดทนหน่อย อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว มันดึกมาก หารถยาก คุณเอ็มก็เลยต้องยอมอดทนต่อไป รถคันนั้นเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆ ประตูรถจากที่ปกติดีๆ ก็เกิดไม่ปกติขึ้น ประตูรถทั้งสองด้านนั้น ในตอนนี้เหมือนกับว่าปิดไม่สนิท มันดังเหมือนจะหลุดออกมา คราวนี้ทั้งสองคนกอดกันแน่น จับมือกันไว้ มือของทั้งคู่ จับท้องของคุณเอ็มไว้ เนื่องจากเป็นห่วงลูก และคราวนี้ คุณบีที่กำลังจะอ้าปากถามพี่คนขับ ก็ถึงกับอึ้ง เมื่อมองไปที่คนขับรถแล้ว จากตอนแรกที่ปกติดี หน้าตาที่มองจากด้านข้าง เนื่องจากคุณบีนั้นนั่งด้านหลังฝั่งซ้ายมือ จะเห็นคนขับตลอด หน้าตาที่เห็นด้านข้างนั้นมันบวม แล้วก็ช้ำ แขนก็ช้ำ ตาซ้ายของพี่คนขับเป็นสีแดงกล่ำ ส่วนกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่ว่าก็ยิ่งโชยตลบอบอวนหนักกว่าเดิม คุณบีนั้นถึงกลับจะกลั้นไม่อยู่ และรู้ตัวแล้วว่ากำลังเจออยู่กับอะไร จนกระทั่งรถนั้นถึงที่หมาย กำลังจะเลี้ยวเข้าไปในซอย ซอยนั้นเป็นซอยตัน พอรถเลี้ยวปุ๊บ คุณบีก็บอกให้คนขับนั้นจอด เนื่องจากถึงแล้ว เดี๋ยวจะเดินเข้าไปในซอยบ้านเอง พอพี่คนขับรถจอด คุณบีก็ควักเงินจ่ายให้ โดยพี่คนขับรถนั้นก็ทอนเงินกลับมาเป็นเหรียญบาททั้งหมด 11 บาท ทันทีที่ทั้งคู่ปิดประตูรถ ทั้งสองก็แทบล้มทั้งยืน ช็อกแทบสติแตก ก้าวขาไม่ออก ได้แต่ยืนกอดกันแน่นมาก ขนหัวลุกด้วยกันทั้งคู่ คุณเอ็มนั้นถึงกับกรี๊ดเสียงดังลั่นซอย ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าตอนนี้ คือสภาพรถแท็กซี่ที่ไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นตอนขึ้นมาครั้งแรก สภาพรถในตอนนี้แย่มาก เก่ามาก โทรม ล้อทั้งสี่นั้นแบน สีรถถลอกยับเยิน ทะเบียนรถไม่มี แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ทั้งคู่ช็อกมากที่สุดก็คือ บนหลังคารถมีพวงหรีดวางอยู่ ท้ายกระโปรงหลัง ประดับติดด้วยดอกไม้จันทน์กระดาษ หน้ารถก็มีพวงหรีดเล็กๆ วางรายล้อม พร้อมกับดอกไม้จันทน์กระดาษ สำหรับเอาไว้โยนเข้าเตาเผาในเมรุ ส่วนเชือกสีขาว ที่ตีตัวรถมาตลอดทางก็คือ สายสิญจน์เส้นใหญ่ๆหลายเส้น ถูกพันเอาไว้รอบคัน รวมกับกลิ่นศพที่คละคลุ้งไปทั่ว ทั้งสองต้องยืนลุ้นกันอีกรอบ ตอนที่รถนั้นกลับออกมา รถผ่านพวกเขาไปช้าๆ คุณบีมองเข้าไปที่นั่งคนขับ ก็ต้องช็อกอีกครั้ง เมื่อคนขับรถที่คุณบีมองเห็น เป็นศพที่กำลังลืมตา ตาแดงมาก ปากช้ำ ตัวช้ำไปทั้งหมด รถค่อยๆขับแล่นออกไปจากซอย ทั้งคู่ยืนควบคุมสติอยู่ แล้วคุณบีก็บอกกับคุณเอ็มว่า เดิน เดินก้าวขา ค่อยๆ ค่อยๆก้าว หายใจลึกๆ ไม่ต้องวิ่งนะ จนทั้งคู่กลับไปถึงบ้านได้ หลังจากนั้น ทั้งคู่ก็ได้รีบไปวัดทำบุญในตอนเช้าวันถัดมา แล้วก็ได้เอาเงินทอนที่เป็นเหรียญบาททั้งหมด 11 เหรียญนั้น ทำบุญที่วัดทั้งหมด คุณบีนั้นเป็นไข้ไป2 วัน หลังจากนั้นมาทั้งคู่ก็ไม่กล้าอาศัยรถแท็กซี่ในตอนกลางคืนอีกเลย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้